สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายแดงเด้อจ้าเด้อ ยายแดงมาชวนกินก๋วยเตี๋ยวอีกไหมเนาะค่ะเนาะเนี่ย อันนี้ก็ผักค่ะ มาจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวกับยายแดงเด้อจ้า สวัสดีพี่น้องเบิดทุกคนนะจ๊ะเนาะพี่น้องเบิดทุกคนพี่น้อง เอฟ ซี ห้องยายแดงทุกๆคนนะคะเด้อทั่วโลกเลยค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวอีกไหมเนาะค่ะเนาะ ร้านเก่านะร้านเก่าร้านเก่านะคะ รับรองความแซ่บเนาะค่ะเนาะ อืม มันฮ้อนอยู่ค่ะ ผักผักเคียงก็มี อันนี้วรเคสนะคะ วรเคสแล้วก็ กะหล่ำเอ้ยก็นะ ถั่วงอกเนาะค่ะเนาะ ถั่วฝักยาวค่ะ ก็มีมะระเนาะค่ะเนาะ มามาจ้ามา แซ่บๆนำกันจ้า แซ่บอยู่ค่ะแซ่บอยู่ น้ำตาลใส่จักหน่อยเนาะค่ะ แนวแนวเกเผ็ดก็มีค่ะ ม่วงเนาะค่ะเนาะม่วงสุกเด้อค่ะ มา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 จ้ะบ่หลายดอก กินอ่ะกินตอนเที่ยงค่ะมามามา แซ่บแซ่บ มือยายแดงก็ บ่บ่ดีค่ะ จับตะเกียบบ่ค่อยได้ค่ะจับตะเกียบก็ คอยที่หลุดมือเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายแดงเป็นกรรมเนี่ยเอาแรงมา มาจ้ามาเนี่ย มาแล้ว อืม แซ่บค่ะแซ่บทั้งแซ่บทั้งฮ้อนค่ะ ใบบัวไทย ก็กินฮอดพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ มะละกัน มะละที่ทางร้านเขา จ่อยมาให้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยอันนี้ถั่วฝักยาวด้วยค่ะ มือยายแดงนะคะจับตะเกียบบ่ค่อยได้แต่ว่ายายแดงพยายามจับนะคะ เป็นได้ค่ะ ทางบ้านพี่น้องได้ ได้ให้กินค่ะ มาแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ มายายยายแดงกินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ค่ะ พี่น้องมีอะไร มาให้แบ่งให้ยายแดงกินนำได้จ้า กินน้ำก่อน โอ้โหระพานะครับ ยายแดงบ่เห็นเนาะค่ะเฮ็ดเหีย พี่น้องได้อะไรกินเนาะจ้ะ ยายแดงก็บ่ได้เอิ้นนะยายแดงก็กินเอากินเอาหิวค่ะ มามามาพี่น้องกินนำกันจ้ะ กิน ฮ้อนๆนะคะกินฮ้อน กินฮ้อนๆซ้อนกลางเนาะค่ะเนาะอัน ห่างไกลจากโควิดนะคะ จ้ามื้อนี้ยายแดงบ่ได้ออกไปคัดกรองเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านอยู่บ้านก็บ่ได้ อยู่ซื่อแล้วค่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สวยแล้วเนาะค่ะก็เลย อยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ อยากกินได้ฮ้อนๆนะจ๊ะ พี่น้องหมดทุกคนก็พี่น้องเราก็ต้องยานเด้อค่ะเด้อดีแดงไปพยายามไปตอบคำถามทุกคำถามแล้วก็ไปเล่นไปห้าเนาะค่ะเนาะ จ้า สัญญาไป ไปห้าพี่น้องเขาเนาะค่ะเนาะ ไปพยายามไปเบิดทุกคนเนาะค่ะ จ้ายายแดงก็เป็นอาสาสมัคร ก็บ่มีอะไรเว้าหลายดอกค่ะแต่ว่าก็มาเว้าเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะ ให้พี่น้องเฮานะอัน รักษาความสะอาดตัวเอง และไอ้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่แมสเนาะค่ะเนาะ มันก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีอย่าให้มีใครเป็นอะไรเด้อค่ะเด้อ ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีแล้วก็ คุณพระคุณเจ้าจงคุ้มครองพี่น้องเราทุกคนเนาะค่ะเนาะ จ้ายายแดงก็ คงจะบ่มีอะไรหลายเนาะค่ะเนาะ ไอ้ม่วงเด้อค่ะเนี่ย ไอ้ม่วงค่ะ อืม ก่อนที่จบคลิปยายแดงก็ฝากให้พี่น้องเขานั้น กดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงเลยเด้อจ้า จ้าขอให้คุณคุณพระคุ้มครองพี่น้องเขาทุกๆคนเด้อจ้าเด้อ ให้ โรคภัยไข้เจ็บให้ห่างไกลจากพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ